กำลังจะทำกับข้าว จะทำพาสต้า ทำกับข้าวก็ทำง่ายๆพี่น้อง แต่ว่าจะเล่าให้ฟังว่า อันนี้เนื้อเนาะ เนื้อครึ่งกิโล ลดราคา 6 เหรียญ 50 คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 150 จั่งซี้นะ กิโลหนึ่งก็ 300 เนื้อบ้านเพิ่น อันนี้ลดราคา ราคาปกติก็อยู่ที่ 7 เหรียญนี่แหละ ครึ่งกิโล ส่วนมากก็จะเลือกเป็นครึ่งกิโล เวลาทำกับข้าวกินสองคนเนาะ ครึ่งกิโลนี่ก็กินได้สองคาบพุ้นเด้พี่น้อง คนละจาน เท่ากับว่าทำแล้วได้สี่จานสินะ แต่เวลาทำซอสพาสต้าก็จะทำทั้งหมด เฮ็ดกล่องหนึ่งเลย หมดเลยจั่งซี้นะ กินไปครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งก็คาบลุนก็ได้กินอีกจั่งซี้นะ ถ้ากินต่อกันนะ แต่รุ่นนี้ไม่มีปัญหานะคะ กินอาหารต่อกัน อาหารเดิมเนี่ย เมนูเดิมเนี่ย กินได้สามเทื่อก็ได้ คันมัก ขนมจีนบ้านเฮาจั่งซี้นะ <laughs> กินได้ค่ะ แต่ว่าเพิ่นนั่น แฟนน่ะ เพิ่นบ่ค่อยกินติดกันจั่งซี้แหมค่ะ โดนๆ เพิ่นสิกินติดกันได้ <laughs> พูดถึงเรื่องค่าใช้จ่าย เรื่องอาหาร เรื่องอาหารการกินเนาะค่ะ บางอย่างถูก บางอย่างแพง บางอย่างก็ท่อๆ บ้านเฮา แต่ว่าพวกส่วนมาก พวกเนื้อ พวกไก่ พวกหยัง บ่แม่นส่วนมากดอกพี่น้องคะ เขาผลิตเองในประเทศ เขาผลิตเอง เขาบ่ได้นำเข้า มีน้อยมาก สินค้าที่เขานำเข้าเนี่ย มีน้อยมาก เรื่องนี้ก็เคยพูดหลายคลิปนะคะ แม้แต่เครื่องนุ่งห่มเนี่ย เสื้อผ้าเนี่ย เขาไม่ได้ผลิตใน ส่วนที่ผลิตก็รุ่นนี้ไม่รู้นะคะ โรงงานผลิตที่ออสเตรเลียไม่รู้ แต่ว่าเวลาเราไปซื้อของ ไปซื้อเสื้อผ้าไปช้อปปิ้งเนี่ย เป็นยี่ห้อของออสเตรเลียเอง แต่ว่าสั่งผลิตจากอินเดีย จากจีนจั่งซี้ ป้ายราคาเนี่ย แหล่งผลิตเนี่ย เขาจะระบุแหล่งผลิตชัดเจนให้เรารู้ว่าเขาผลิตจากที่ไหน แต่เป็นยี่ห้อ เป็นแบรนด์ของออสเตรเลียเองสิไหมคะ ค่าแรงเขาสูง บาดนี้ สิเว้าว่า ค่าครองชีพ กับการใช้ชีวิตในออสเตรเลียเนาะ ถามว่าแพงบ่ พูดทั่วไปกะ มันก็ไม่ได้แพงมากกว่าบ้านเรา แต่ว่าบางอย่างกะสองเท่าสามเท่า จากราคาบ้านเฮาจั่งซี้เนาะ แต่ว่าทุกอย่างต้องซื้อแหม อยู่บ้านเฮา เฮามีไฮ่มีนา มีฮั้วมีสวนเนาะค่ะ เฮาปลูกผักกินเองก็ได้จั่งซี้นะ อยู่เมืองไทย เฮามีนา เฮามีข้าวกินจั่งซี้นะ ปีหนึ่งทำนา ทำข้าวได้ เฮ็ดข้าวได้หลายก็จ่งไว้กินหน่อยหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็ขายจั่งซี้เนาะ ก็ลดค่าใช้จ่ายไปได้อยู่เด้ค่ะ แล้วบ้านเราน่ะ พื้นที่เราเยอะ พื้นที่หลาย ถ้าแม่นอยู่บ้านเฮา ถ้าแม่นได้ใช้ชีวิตอยู่บ้านเฮาเนาะ ได้ซื้อของกินเนี่ย พวกเนื้อสัตว์ พวกอิหยังก็สิเล็กน้อยเนาะ อันนี้คิดนะ โอ้ย คันอยู่บ้านเฮาเนาะ ยกที่บ้านเฮามาอยู่พี้จั่งซี้นะ <laughs> อยากมีบ้านเป็นแบบว่ามีที่ให้ปลูกผักปลูกอะไรบ้างสิเนาะ อันนี้ก็มีที่สวน อันเพิ่นเฮ็ดกระบะให้เป็น เจ้าอยากปลูกผักปลูกดอกไม้ปลูกอิหยังสิ เจ้าก็ปลูกได้จั่งซี้นะ แต่ว่าก่อนหน้านี้เขาไม่ได้ทำนะคะ พอ Lunee จะมาอยู่ด้วยเขาก็ทำไว้ให้ เขาก็ว่า เออ ข้อยเฮ็ดอันนี้ไว้ให้เจ้าเด้อจั่งซี้นะ ต้นไม้ที่อยู่หน้าบ้านเหมือนกัน แต่ก่อนเขาไม่ได้ปลูก <laughs> ก็บางที่มันก็เป็นความผ่อนคลายเนาะ โดยส่วนตัวเป็นคนชอบปลูกไม้ดอกไม้ประดับ ชอบแต่งสวน ชอบแต่งบ้านแต่งสวน เราเป็นนักจัดดอกไม้เนาะ ก็จะ เออ มุมนี้จัดแบบนี้ มุมนี้ สมองไม่อยู่นิ่ง มีเวลาไม่ได้อยู่เมืองไทย ต้องไปซื้อดอกไม้ ดอกไม้แห้ง ดอกไม้ประดิษฐ์ ดอกไม้ประดิษฐ์ เอามาจัดแจกัน ตอนนี้ที่บ้านที่เมืองไทยก็แจกันกันเต็มเลยเด้อค่ะ เหลือเต็มเลย เต็มก็บ่แม่นเต็มดอก ขออภัย <laughs> เพราะก่อนหน้านี้เพื่อนมาขอเซ้งเนาะ เซ้งไปเปิดร้าน ก็ขายไปทุกอย่างเลย แต่ว่าช่วงหนึ่ง เล่าให้กันฟังสัพเพเหระนะคะ ไปเที่ยวเชียงใหม่ เราก็ไปดูงานบ้านถวาย บ้านถวายเขาจะขายของหัตถกรรมเนาะ งานฝีมือ พวกแกะสลักแจกัน นู่นนี่นั่นเนาะ เป็นงานที่เราชอบ ไปเห็นก็เผลอเผลอไหมคะ ลืมคิดว่าเจ้าของต้องมาใช้ชีวิตอยู่นำเพิ่นนะ ตอนนั้นก็ไปไปมามาอยู่นะคะ ไปมามาอยู่นี่ 3 เดือน กลับเมืองไทย 3 เดือนสิเนาะ เรียนรู้กันอยู่นะ ลืมคาวไปเห็นแจกัน สัญชาตญาณแม่ค้า เราเคยทำร้านดอกไม้เนาะ สั่งเลย สั่งแจกัน 20,000 กว่าบาท 30,000 พี่น้องคะ แจกันใหญ่ ทั้งใหญ่ทั้งเล็กแหละส่วนมาก เพราะว่าตอนเปิดร้านน่ะ ส่วนมากจะลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย จะเป็นลูกค้าแต่งบ้านเนาะ ทำร้านดอกไม้ที่โฮมโปรขอนแก่นเนาะ เช่าพื้นที่เขา ลืมคาวอีหลีไหมค่ะ อันนี้ยอมรับเลย ป๊าด ฉันมีเวลาอยู่แค่เดือนหนึ่งไง ฉันสิขายหมดติจั่งซี้นะ สั่งมาตั้งคักจั่งซี้นะ ก็ขายไปเยอะเหมือนกันนะคะ แจกันเซรามิก สั่งเซรามิกเยอะเลยแบบ โอ้ หลายน่ะ เกือบ 100 น่ะ เซรามิกอย่างแบบที่เขาคัดไม่ผ่าน QC เนาะ เขาทำส่งออกนะคะ ไปลำปางด้วยเนาะ ไปดูโรงงานเซรามิกที่ลำปาง ไปเห็นแล้วป๊าด เห็นแล้วกระโดดใส่เลย สั่งเอา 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 สัญชาตญาณแม่ค้า ลืม แฟนเราก็งงเลยเด้ เอ้า อีกเดือนหนึ่งเฮาก็ได้กลับออสเตรเลียแล้วเด้ เธอคือสั่งของปะนะ เฮ็ดจั่งใดน้อจั่งซี้นะ เออ เฮ็ดจั่งใดน้อ แต่ว่าขาย สรุปเซรามิกที่สั่งมาขายหมดนะคะ ถ้าจัดแจกันดอกไม้เนาะ ขายหมดเลย ก็เหลือแจกันไม้ใหญ่ประมาณห้าหกใบนี่แหละ เหลือไม่เยอะหรอก ก็เก่งอยู่นะ <laughs> ย่องเจ้าของ เออ ก็เก่งอยู่ เอ้า เว้าไปฮอดไสมาฮอดเมืองไทยพี่น้อง <laughs> ว่าจะพูดเรื่องค่าครองชีพที่นี่ อยู่นำกันนี่ เป็นจั่งซี้ก็จริง แต่ว่าประหยัดอยู่เด้ค่ะพี่น้อง พากันประหยัดอยู่ ฝรั่ง ถามว่าเพิ่นขี้เหนียวบ่ ฉันมองว่า อันนี้เราพูดถึงคู่ของเราเนาะ เราไม่ได้พูดถึงคู่คนอื่นนะคะ บ่ก้าวล่วงคนอื่นเด้อพี่น้อง อันข้อยเว้ามานี่ มีแต่เรื่องของเจ้าของ บ่แม่นเรื่องของคนอื่น <laughs> เอาเรื่องของเจ้าของนี่ล่ะ ถามว่าเพิ่นขี้เหนียวบ่ ฉันว่าฝรั่งเขาบ่ได้ขี้เหนียวดอก ในคนของเราเนาะ แต่ว่าเขาไม่ได้ฟุ่มเฟือย อาจจะเป็นเพราะว่าพอคนเราอายุมากแล้วเนี่ย ความต้องการสิ่งบำรุงบำเรอมันสิลดลงเด้ อันนี้เว้าถึงเจ้าของนำ ฉันอายุ 58 ปีเนี่ย ผ่านโลกมา 58 ปีแล้วพี่น้อง อยากได้นั่นอยากได้นี่ มันลดลงไปแล้ว มีแต่อยากมีความสุขในแต่ละวัน มีชีวิตที่ราบรื่น ตื่นขึ้นมามีลมหายใจที่จะไปทำ คือใช้ชีวิตปกติเห็นไหม มีสุขภาพที่ดี อยากมีสุขภาพที่ดี ไม่ว่าจะคิดจะทำอะไรจั่งซี้ก็สิคุยกัน ก็สิถามกัน ว่า สมมุติว่าลาวมีแพลน เฮาไปหั้นไปนี่เนาะจั่งซี้ หม่องหั้นหม่องนี้เจ้าบ่เคยเห็นเด้จั่งซี้ ก็สิพากันไปจั่งซี้นะ ถ้าแบบว่า ข้อยคือบ่อยากไปล่ะ <laughs> จั่งซี้นะ ก็บอกเพิ่นนะคะว่า บ่ไปได้บ่ ข้อยบ่อันนี้ปานใดจั่งซี้นะ เพราะว่าที่แพลนไปนี่ Lunee เป็นคนขับรถ เพิ่นสิเป็นคนบอกทาง ฉันสิเป็นคนขับรถ <laughs> บางทีก็เมื่อย ขับรถนี่ไม่ใช่ไม่เครียดนะคะ ถึงบ้านเพิ่นนี่สิขับรถปลอดภัยก็จริง แต่ว่าเฮาขับรถเนี่ย เฮาเครียดอยู่นะ บ่ได้ผ่อนคลายไปปานใดเด้ เพราะเราไม่รู้จักทาง ต้องแบบหูต้องฟังเขาจั่งซี้นะ เจ้าอยู่เลนนี้เด้อ แล้วก็ตรงไป ต้องรอฟังเขาว่า ถ้าเจ้าข้ามเลนไปขวาได้เจ้าข้ามเด้อ จั่งซี้นะ ฟังเขาแล้วเฮาก็เฮ็ด เพราะว่าข้างหน้าจะต้องเลี้ยวขวาจั่งซี้แหม เครียดอยู่ พี่น้องคะ เว้าส่ำนี้หนึ่งๆ ก็ 10 นาทีแล้วพี่น้องคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ